ช่วง Daily Expert กลับเข้าสู่ช่วง Daily Expert กันค่ะ ช่วงนี้เรามีอาจารย์พยาบาลมาให้คำแนะนำแล้วก็ความรู้ดีๆกับคุณผู้ชมกันนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงโรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะกันค่ะ หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าโรคนี้นะคะ เกิดจากการที่เราดื่มน้ำน้อย แล้วก็อั้นฉี่บ่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าแก้ที่สาเหตุก็คือดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็เข้าห้องน้ำบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้หายจากโรคนี้ได้ แต่จริงๆแล้วสาเหตุของโรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะยังมีมากมายเลยนะคะ และถ้าเกิดว่าเราดูแลหรือว่าแก้ไขผิดวิธี ก็อาจจะทำให้เกิดความรุนแรงถึงขั้นต้องผ่าตัดกันเลยทีเดียว วันนี้จะมาทำความรู้จักกับโรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะกันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็วิธีการดูแลตัวเองด้วย กับผู้เชี่ยวชาญของเราท่านนี้เลยค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์ดร.นิภาพรบุตรสิงห์จากโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีอาจารย์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพูดถึงเรื่องของตัวนิ่วกันก่อนดีกว่า บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนิ่วเนี่ยมันเป็นยังไงลักษณะยังไงแล้วมันเกิดจากอะไรได้บ้างคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ก็นิ่วนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นระบบไหนในร่างกายเนี่ย มันก็จะเกิดจากการที่มันมีพวกสารประกอบต่างๆที่มีอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว แล้วเขาความเข้มข้นมันเยอะเกินไป
ค่ะ
แล้วอาจจะมีการเกาะเป็นผลึก แล้วก็เกาะกันเป็นก้อนใหญ่มากขึ้นอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม อืมค่ะ
ก็จะเกิดการอุดตันระบบต่างๆของร่างกายรวมถึงกระเพาะปัสสาวะด้วยค่ะ
อ๋อ คือมันสามารถเกิดขึ้นได้ที่ส่วนอื่นๆในร่างกายด้วยไม่ใช่แค่กระเพาะปัสสาวะอย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ ในถุงน้ำดีในอะไรพวกนี้มีได้หมดค่ะแล้วก็ในทางเดินปัสสาวะ
อ๋อลักษณะของนิ่วนี่คือมันจะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
มันจะเป็นสารที่มาเกาะกัน แล้วมันจะเป็นลักษณะแบบแข็งๆ
ค่ะ
แล้วมันก็จะอุดกั้นทางเดินปกติของร่างกาย
อ๋อ
อย่างเช่นถ้าในระบบปัสสาวะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะไปอุดกั้นไม่ให้น้ำปัสสาวะไหลออกได้อะไรพวกนี้ค่ะก็จะเกิดปัญหาตามมาได้
อ๋อค่ะ แล้วสาเหตุแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะค่ะมีอะไรบ้างค่ะ
สาเหตุแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงของนิ่วในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยนะคะ คือเราก็ยังไม่รู้แน่นอน 100% ว่ามันคืออะไร แต่ว่ามันก็จะมีปัจจัยเสี่ยงหลักๆ
ค่ะ
ก็อย่างเช่นพวก อายุที่เพิ่มมากขึ้น เพศชายอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
ก็มีโอกาสที่จะเป็น
อืม
ได้ง่ายกว่าเพศหญิง เนื่องจากว่า
ค่ะ
ลักษณะทางกายภาพของระบบทางเดินปัสสาวะของผู้ชายเนี่ยมันมีขนาดของความยาวแล้วก็ความคดเคี้ยวเนี่ยมากกว่า
อืม
ยิ่งถ้าเกิดว่าเขาอายุเยอะขึ้น
อืม
แล้วก็มีภาวะในเรื่องของโรคที่อาจจะ ทำให้มีการอุดกั้นของระบบทางเดินปัสสาวะส่วนล่าง โอกาสก็จะเป็นมากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็
นี่ค่ะ
อาจจะมีเรื่องของการอักเสบติดเชื้อต่างๆ พวกนี้ค่ะ ก็อาจจะเกิดภาวะของนิ่วได้
อืม
แล้วก็หรือไม่ก็อาจจะเกิดจากการที่มีนิ่วจากระบบทางเดินปัสสาวะอื่นๆ
ค่ะ
อย่างเช่นในไตในท่อไตอะไรพวกนี้ค่ะ เคลื่อนลงมาอยู่ที่กระเพาะปัสสาวะ ก็
อืม
มากองอยู่ที่กระเพาะปัสสาวะก็เกิดการเป็นนิ่วได้
ค่ะ
การรับประทานน้ำน้อยเกินไปนะคะหรือว่าการรับประทานอาหารบางประเภทที่มันมีสารก่อนิ่วเนี่ยค่อนข้างเยอะก็ทำให้หรือว่ารับประทานซ้ำๆนานๆพวกนี้ค่ะมีสารก่อนิ่วในร่างกายเยอะประกอบกับการรับประทานน้ำน้อยการดื่มน้ำน้อยก็ทำให้ความเข้มข้นของสารนั้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นคนไข้ก็อาจจะเกิดนิ่วได้ค่ะ
อือหือ อืม ค่ะ อืม นอกจากนั้นอย่างที่อาจารย์บอกไปคือกลุ่มเสี่ยงเนี่ยคือเรื่องของนิ่วในกระเพาะปัสสาวะมักจะเกิดในเพศชายมากกว่าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยคือเปอร์เซ็นต์นี่มันมากกว่ากันสักเท่าไหร่คะอาจารย์
ก็ประมาณ 2-3 เท่าค่ะ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นผู้ชายก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงมากกว่าค่ะ
ใช่เพราะว่าใช่ ใช่ คือเขาจะมีเรื่องของ พฤติกรรมเสี่ยงค่อนข้างเยอะกว่าการดื่มการรับประทานอาหารหรือบางทีออกกำลังกายที่เหงื่อออกมากๆเราอาจจะลืมทานน้ำดื่มน้ำไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการดื่มน้ำอะไรพวกนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าประกอบกับมีโรคประจำตัวอีกอะไรพวกนี้ที่มันทำให้ขับปัสสาวะไม่ค่อยได้โอกาสเสี่ยงก็เยอะขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม อือหือ อืม ค่ะ อืม นะคะมีความเสี่ยงมากกว่าแต่ว่าก็สามารถเกิดในผู้หญิงได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ต้อง
ใช่ ได้เหมือนกัน ใช่
ระมัดระวังด้วยนะคะอย่างที่อาจารย์บอกไปปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้างในเรื่องของการดื่มน้ำก็มีผลด้วยนะคะแล้วก็มีเรื่องอื่นๆด้วยการรับประทานอาหารหรือว่าในเรื่องของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ การติดเชื้อใช่ค่ะ
การติดเชื้อหรือว่าโรคประจำตัวต่างๆนะคะก็สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ค่ะมาพูดถึงอาการกันบ้างค่ะอาจารย์อาการของโรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะจะมีอาการอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ อืม อาการของนิ่วในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันมีการก้อนนิ่วเนี่ยค่ะไประคายเคืองกับตัวกระเพาะปัสสาวะอย่างเช่นตัวก้อนนิ่วมันแข็งเนาะอาจจะไปครูด
ค่ะ อืม
เนื้อเยื่อของกระเพาะปัสสาวะอะไรพวกนี้เกิดอาการระคายเคือง
ค่ะ
ปัสสาวะแสบขัดปัสสาวะลำบากบางทีก็มีเลือดปนออกมาอะไรพวกนี้ค่ะก่อให้เกิดภาวะของการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ อืม
หรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยคนไข้เนี่ยอาจจะรู้สึกปวดเวลาปัสสาวะเหมือนปวดบริเวณอวัยวะเพศหรือว่าบริเวณอัณฑะอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม
อาจจะมีภาวะของปัสสาวะแบบ สะดุดแบบไหลๆหยุดๆเนื่องจากบางทีก้อนนิ่วเนี่ยมันอาจจะลงมาแล้วอาจจะไปอุดตรงคอกระเพาะปัสสาวะ
อืม อืม
ทำให้ไม่สามารถที่จะขับปัสสาวะออกได้คนไข้ก็จะมีภาวะเดี๋ยวปัสสาวะได้เดี๋ยวสะดุดแบบหยุดเดี๋ยวไหลเดี๋ยวหยุดอะไรพวกนี้ค่ะบางทีก้อนนิ่วมันก็เคลื่อนที่ได้อะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมค่ะหรือว่าบางทีเคยได้ยินว่าบางทีเม็ดนิ่วมันออกมา
ใช่
กับปัสสาวะด้วยเลยเหรอคะ
ใช่บางทีเนี่ยคนไข้ก็อาจจะสังเกตว่ามันเหมือนมีเม็ดอะไรไหลออกมาเป็นคล้ายแบบทรายๆเป็นเม็ดๆคือถ้ามันเล็กเล็กพอที่จะผ่านท่อปัสสาวะออกมาได้มันก็จะมีปนออกมาแต่ถ้ามันใหญ่เกินมันก็ออกมาไม่ได้มันก็ค้างอยู่ในนั้นค่ะ
อา ค่ะ ออกมาได้ ค่ะ อืม ค่ะ ก็ไปอุดกั้นปัสสาวะด้วยทำให้อาจจะแบบปัสสาวะไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็อาจจะมีแบบ
เจ็บปวด
กระปิดกระปอยอะไรแบบนี้นะคะหลายๆอย่างหลายๆปัญหาด้วยกันถ้าเกิดว่าผู้ป่วยไม่
ใช่ค่ะ
มาเข้ารับการรักษาไม่แก้ไขอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันจะส่งผลรุนแรงได้ขนาดไหนสำหรับโรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะค่ะ
อืม ก็ รุนแรงแน่นอนถ้าเกิดว่าเรายังมีพฤติกรรมที่เสี่ยงทำให้เกิดนิ่วเพิ่มมากขึ้นหรือว่ามีนิ่วเราไม่รับการรักษาการที่มีนิ่วอยู่ในกระเพาะปัสสาวะนานๆ
ค่ะ อือหือ อืม อือหือ
ทำให้มีการอุดกั้นน้ำปัสสาวะขังอยู่ในกระเพาะปัสสาวะนานๆพวกนี้ก็ความเข้มข้นของน้ำปัสสาวะมันก็จะเพิ่มขึ้นการอักเสบติดเชื้อก็จะเพิ่มขึ้นหรือแม้กระทั่งก้อนนิ่วมันไปครูดตามเนื้อเยื่อของกระเพาะปัสสาวะเลือดก็จะออกเยอะขึ้นแล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าคนไข้ไม่สามารถที่จะขับถ่ายปัสสาวะออกมาได้หมดเขาก็จะมีอาการปวดเหมือนเวลาที่เราปวดท้องปวดท้องฉี่อะไรเงี้ยปวดมากแต่แล้วเราก็ต้องขับถ่ายออกแต่ถ้าเราขับถ่ายออกไม่ได้มันก็จะปวดอย่างนั้นแล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าก้อนนิ่วมันไปอุดไปอะไรพวกนี้ค่ะคนไข้ก็จะกระเพาะปัสสาวะเขาก็จะมีการหดเกร็งมากขึ้นแล้วก็อาจจะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อือหือ อืม อืม อืม
ปวดเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นแรกๆผู้ป่วยดื่มน้ำเยอะๆ มันจะช่วยสามารถทำให้อาการหายขาดไหมคะ หรือว่าจริงๆเราต้องเข้ารับการรักษาวิธีการรักษามันเป็นยังไงบ้าง
คือหลักการรักษาของนิ่วในกระเพาะปัสสาวะมันก็จะมีอยู่2อย่างก็คือเอานิ่วออกให้ได้อย่างที่1อย่างที่2ก็คือรักษาสาเหตุที่เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
การนำนิ่วออกเนี่ยค่ะก็ ถ้าเกิดว่านิ่วมันก้อนเล็กๆไม่ใหญ่มากคุณหมออาจจะแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆให้คนไข้ดื่มน้ำเยอะๆเพื่อที่จะให้น้ำนั้นน่ะมาขับนิ่วออกได้ถ้าเกิดก้อนนิ่วมันไม่ใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าก้อนนิ่วมันมีขนาดใหญ่เกินไป
อืม ค่ะ อืม
ไม่สามารถที่จะดื่มน้ำเยอะๆแล้วขับออกได้อะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องทำการผ่าตัด
อืม
การผ่าตัดเขาก็จะมีอยู่2วิธีก็คือผ่าตัดโดยการใช้กล้องส่องผ่านเข้าไปทางท่อปัสสาวะแล้วก็ขบนิ่วให้มันเล็กๆให้มันเป็นผงๆละเอียดแล้วคุณหมอก็จะล้างออกมา
ค่ะ อือหือ อืม ค่ะ อืม
ตามช่องทางเดินปัสสาวะธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่ก้อนนิ่วมันแข็งมากเกินหรือว่าใหญ่มากเกินไม่สามารถที่จะทำการผ่าตัดโดยวิธีการส่องกล้องนั้นได้อะค่ะก็อาจจะต้องผ่าตัดเปิดตรงหน้าท้องเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะตรงบริเวณเหนือหัวหน่าวนิดนึงอะไรพวกนี้ค่ะ
อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ
ผ่าตัดเปิดออกมาแล้วก็คุณหมอก็จะคีบนิ่วออกมาแล้วก็ทำการเย็บปิดไว้ค่ะ
อือหือ อื ม นะคะอ่ะ
ก็ต้องมีการเจ็บตัวกันเหมือนกัน
ถือว่าก็เป็นโรคที่ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็อันตรายเหมือนกันนะคะจะต้องเข้ารับการผ่าตัดต่างๆ
<laughs> ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะได้ทราบแล้วว่าอาการของโรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูวิธีการดูแลตัวเองนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ เดี๋ยวพักสักครู่ก่อนค่ะ